มันไปได้ทุกทาง สี่ทิศทางเนี่ยลง
เด็กไหนมีปืนนะเด็กเด็กไหนมีปืน
ดันมาทางนี้หรือดึง ก็ได้
มีปืนนะ
อันนั้นนะเขาใช้กระบองแต่อันนี้เขาใช้มือ
อุ้ยโอ้โห
ทำยังไงแบบนี้ทำยังไงเนี่ย
มีดแทง ก็ลักษณะเดียวกับการที่โดนฟันใช้มือ
ผิดผิดตัวนี้ผมต้องเข้าไปแล้วจูบกลับ
โอ้
โดนเดี๋ยวก่อน
จี้เนี่ยที่เราเจอจี้บ่อยๆจี้จับตัวประกันเอาเราเป็นตัวประกัน เมายาบ้า จี้ตัวประกัน
เมายาบ้า
ไอ้ตรงเนี้ย
ที่ข้างบน ล็อกข้างบนล็อกข้างบนอ่ะ
ล็อกข้างบนปกติเขาจะล็อกนี้ใช่ไหม
อ่าล็อกงี้
ไอ้อย่างเงี้ย
มันไม่คิดอะไรมากมันจับนมไว้ก่อนนะเห็นไหมว่าแล้วสองคนนี้มันต้องมีอะไรกันแน่ๆเลยเนี่ย
ก็ เราอะยอมอยู่แล้วอะ ทุกคนเขาจะเจรจากันจังหวะที่เราต้องหาจังหวะที่เขา ยอมก่อนยกมือยอมก่อนแต่มือเราเอามาใกล้ๆเขาล็อกเราด้วยมือไหนเอามาใกล้มือนั้นพยายามให้อยู่สูงไว้ มีดอยู่อย่างนี้ใช่ไหม มีอะไรก็เชือดได้เลย พอเขาเผลอเนี่ยจังหวะที่เขาเผลอหรือจังหวะที่เขาสนใจคนอื่นเนี่ยดึงมาก่อน ใช้น้ำหนักตัวเนี่ยดึงมีดลงมาก่อน ดึงแล้วดูเขาเอามือขวาจี้เราเนี่ย ดึงปุ๊บจับจับให้ได้ พยายามจับให้เข้าปุ๊บลอดออกไป แล้วก็กระแทกเข้าไป
เจอลื่นๆดึง
คือลอดออกมาทางข้างล่างเนี่ยลอดปุ๊บดันกระแทกเข้าไป
เข้าคมมีดอยู่แล้ว
มันก็เสี่ยงอ่ะ
ที่คอ
อันนี้อันตราย
ก็แทงตัวเองอีก
อันนี้อันตรายไม่เกี่ยว
อย่างหรือถ้าจี้แบบว่า
ก็ต้องเสี่ยงอ่ะพี่นี่จะตาย
จี้ขู่คนอื่น จี้ ข้างบนเออเนี่ยขู่มึงอย่าเข้ามานะอะไรอย่างเงี้ย
เขาอยู่ข้างล่างนะ
ถ้าอย่างเงี้ยไม่ยากเลย ถ้าอย่างเงี้ย เราจากท่านี้คือเราจับปุ๊บ จับแล้วบิดขึ้น แบก
เออเอออย่างนั้นเพราะว่ามีดมีดมันไกลตัวเรา
คุณดูตัวแล้วสูงเปล่า
อย่างเงี้ยง่ายเลยแบกแบกได้ปุ๊บเนี่ยเขาทำอะไรไม่ได้แล้ว ปลดก็ได้
แล้วมือซ้าย สูงมาก็เสร็จ
ปลดก็ได้หรือถ้าไม่ปลดก็
มือซ้ายมือซ้ายเขาอ่ะ
ซ้ายเขาเขาก็ปล่อยเขาล็อกไว้อย่างเงี้ยแล้วก็แบกมือเงี้ย จะทำยังไงจะทุ่มไหม ทุ่มได้หรือถ้าเรากระแทกแรงๆ หักได้เหมือนกันนะ เนี่ยแบกมาเนี่ยก็เจ็บละ เจ็บไหม เออ ส่วนการปลดมีดเนี่ยเราปลด อย่างมีดเราไปอย่างนี้ใช่ไหมเราคมมีดอยู่อย่างนี้
อ่ะมาได้
คิดเลยคิดไหม
การจะปลดมีดเราก็แค่ปลดมาทางนี้ ปลดย้อนมา
ตรงข้อข้อเท่านั้นแล้วก็ดึง
อีกอันที่อันตรายก็คือ
เตะ
ล็อกคอแล้วจี้คนจี้เป็นเขาจะจี้กันอย่างนี้
คนที่เป็นนะโอ้โห
เขาจะจี้ประมาณเนี้ย
โรงเรียนสอนจี้
จี้ประมาณเนี้ยไอ้อย่างเงี้ยอันตราย
เสียบได้ทันที
อันตรายครับเพราะว่าเขาเสียบให้เราเขาเสียบเราได้ทันทีแล้วเราออกจากตัวเขายากด้วยเพราะที่จริงตัวใหญ่อะไรอย่างเงี้ย ส่วนมากเขาจะไม่เขาจะล็อกอย่างเงี้ย ยกมือเนี่ยดูสังเกตมือต้องเอาไปใกล้ๆก่อนยอมดูจังหวะที่เขาเผลอเนี่ย ตบให้พ้นตัวเราก่อน ตบที่มือเขา
อันนั้นจับมีดอยู่นะครับเมื่อกี้เนี่ย ที่กำเป็นน้ำมีดนะครับ
ครับ สังเกตตบเนี่ยตบให้พ้นตัวเราอย่าไปตบอย่างนี้ ตบ พอตบปุ๊บเนี่ยออกมาเลย ออกก่อน พยายามจับหรือถ้าออกตรงนี้ได้ออกอย่างนี้เลยออกปุ๊บจับได้ข้อมือ จับ เข้าไปหรือถ้าไม่ได้ก็บิดออก คือจับตรงสันมีด
อือฮึ
หรืออาจจะปลด มีดเนี่ยมันปลดยังไงก็ได้ เดียวอย่างเงี้ย
ใครวะ
ผมจะแทงอย่างนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่โจ้แม่ง
เขาไม่เรียกจี้เรียกชิงทรัพย์
ตามแทงเอามันจนได้อะ
อันนี้อะไรอะอะไรจิ้ม
ไล่จิ้มถ้าไล่จิ้มอย่างเงี้ย ปัดปัดปัดเอาให้พ้นตัวก่อนจับได้ค่อยจับจับไม่ได้ก็ปัดไปเรื่อยๆถ้าบวกได้ค่อยบวกทีหลังได้เหมือนกัน
เอาไหม
ต่อไปก็ปืน ถ้าเกิดเขายิงเราเนี่ยเราคงไม่ไม่มีโอกาสมาตอบโต้
เอาไปวางนะ
แต่ส่วนมากคือเป็นการจี้ ปกติถ้าจี้เนี่ย จี้ตามงานว่าอะไรนักเลงบ้านนอกทั่วไปก็จี้กันเฉยๆใช่ไหม
อือฮึ
เหมือนว่ะ
เอาลองดู เนี่ยอย่างเงี้ยเจอประจำ
เจอประจ
เดี๋ยวไป
เจรจายังไงก็ได้แต่เราต้องเข้าใกล้ปืนไปเข้าใกล้หน่อย ปุ๊บเนี่ยจังหวะที่เขาเผลอเนี่ย เอาตัวเราหลบก่อน
ปัง
ตบที่ข้อมือเอาตัวเราหลบให้ได้ก่อนแล้วการจับปืนเนี่ยจับเข้าไปเลยกำเข้าไปปุ๊บ เราเราแย่งเราแย่งได้สี่ทิศทางอยู่แล้ว ออกออกให้พ้นตัวเรานะผ่านตัวเขาอย่างเงี้ย มาแล้วก็ดึง ก็ได้นิ้วตอนตอนซ้อมนิ้วอย่าเข้าโก่งไกลนะครับหักจริงนะ มันไปได้สี่ทิศทางคือขึ้นอย่างนี้แล้วก็ลง หรือถ้าเรากำข้างบนกำบนเนี่ยอาจจะเอาลงข้างล่างเงี้ยแล้วก็ชกขึ้นไป แล้วค่อยถอย คือชกเข้าคางเขาเลยปั้งเข้าหน้าแล้ว หรืออาจจะไปอย่างเงี้ยปุ๊บแล้วก็ ออกไปจากตัวแล้วก็บิดก็ได้หรืออาจจะบิดเข้ามาอย่างนี้เลย ก็ได้
บนขาบนขา
เนี่ย
เออต้องมีทุกวัน
มือสำสำคัญมือกับปืนต้องอยู่ใกล้อ่ะที่ปุ๊บเนี่ย ยอมเจรจาไปก่อนเห็นจังหวะเผลอปุ๊บตบแย่ง
ยอม
แย่งแล้วถอย หรือ
มันต้อง
จี้จี้กลางจี้อกเหมือนกันเหมือนเดิม จี้มือเดียวมือเดียวจี้อย่างเงี้ย เนี่ย ไอ้อย่างเงี้ย ขู่แน่นอนอยู่แล้ว ถ้าเขากะยิงเราเขายิงไปแล้วแหละ
อือฮึ
ก็ใจเย็นได้เลยปุ๊บ ให้ ถ้าเกิดเขามือเราอยู่ต่ำเฮ้ยถ้ามือเราอยู่สูงกว่าปืนเนี่ยครับ มือเราอยู่สูงกว่าปืนเนี่ย เราสามารถกำจากข้างบนได้เนี่ยเรากำจากข้างบนเลยเอาให้พ้นตัวก่อนขั้นแรก ยังไงก็ได้ถ้านัดแรกมันลั่นเนี่ยอย่าให้ลั่นให้โดนเรา ลั่นไม่ลั่นช่างหัวมันอ่ะ ปั้งปุ๊บ เข้าไปเลยศอก ศอกปืนเนี่ยไปทั้งชุดเลยปั้งเข้าไปค่อยๆดึง หรือถ้านั่งเนี่ยถ้าเราแบบนั่งขอชีวิตอยู่เงี้ยอ่ะ นั่งอย่างเงี้ย สังเกตขานะครับอย่าไปนั่งอย่างนี้ใช่ไหม นั่งเงี้ยอ่ะ ลอง ที่ลงปุ๊บ ดึงลงเนี่ย กระชากลงเลย ก็ถอย ขาถอยปุ๊บเนี่ย ได้ก็ยิง หรือคนจี้เป็นเขาจี้สองมือ ถ้าเขาจี้เป็นอ่ะจี้สองมืออ่ะ
คนจี้เป็น
ถ้าอย่างเงี้ย เราก็ดูว่าปืนจี้ต่ำจี้อย่างเงี้ยถ้าจี้สูงเงี้ยเราก็งัดขึ้นใช่ไหมครับเพราะอย่างเงี้ยเรางัดซ้ายขวาไม่ได้ครับ จี้ในปุ๊บเนี่ยตบเหมือนเดิมตบเลย งัดขึ้น แล้วช่วยกันเนี่ยดึงเลย กระแทกปั๊บเข้าไป ถ้าจี้ล่างหรือปืนเรามือเราอยู่สูงกว่าก็เหมือนเดิม ตบออก กำเข้าหน้าปืนครับ งัดขึ้นไปทั้งคู่ สมมติว่าท่านี้จะใช้ได้ผลงัดปั้งเข้าไปปุ๊บเนี่ยเข้าตัวเขาละลั่นไม่ลั่นก็ไม่รู้หรอกกระแทกเข้าไปแล้วก็ดึง ได้มาปุ๊บก็ยิงเลย ก็เหมือนมีด ก็เหมือนมีด ไม่ต่างอะไรกับมีด หรือมีใครจะมีใครเคยเจอเคสอะไรที่แปลกกว่านี้ไหม
จี้หลัง
จี้หลังอ๋อเหมือนเดิมอ่ะจี้หลังจี้มือเดียวจี้หลัง อ่ะจี้ จี้หลังเนี่ยเราไม่เห็นปืนใช่ไหมเราต้องพยายามถอยไปก่อนให้รู้ว่าปืนอยู่ไหนอ่ะปืนอยู่นี่โอเคพยายามเอามือมาจับนี้ปุ๊บ
อ่า
จังหวะเผลอปุ๊บ
อ๋อผลักออก
ออกจากออกจากแนวปืนก่อน
อือฮึ
ทีนี้ปุ๊บเนี่ยจับได้จับจับเข้าข้อมือปุ๊บทีนี้ก็เหมือนเดิมเผย หรือถ้าถ้าจี้ต่ำจี้หลังต่ำ จี้ต่ำมาเงี้ย รู้ละปืนอยู่เนี่ยของมือ
หักข้อมือ
เหมือนกันครับ
แล้วถ้าเกิดเขายืนไกลๆเราเราเราต้องเดินไล่ไปหาเขาให้ได้ใช่ป่ะ
อย่างถ้าถ้าเขาจี้เป็นเขาจะจี้อยู่ระยะประมาณนี้
อ่าจะระยะไกลๆใช่ใช่ใช่จะเจอเคสนี้ซะเยอะ
เราทำอะไรไม่ได้ถ้าเราเดินไล่เข้ามาเนี่ยเขาก็ยิงเรา ถ้าอย่างนี้คือต้องยอมไปก่อนละไม่ว่าอะไรก็ช่างเนี่ยกฎการปะทะเราคืออย่าปะทะ
อ๋อ
หลีกเลี่ยงการปะทะได้ดีที่สุด
อือฮึ
ที่แนะนำนี่